สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP หกร้อยสิบห้า ผมลาออกจากงาน สามสิบเอ็ด มีนาคม หกห้า ถ้าผมไม่ทำประกันต่อไปใช้ สปสช บัตรเหลือง เพื่อรักษายามป่วยหรือทำประกันต่อมาตรา สามสิบเก้า อันไหนจะดีกว่ากันครับ รับบำนาญชราภาพแล้วเดือนเมษายน หกห้า ครับ แม้แต่ถ้าคุณถามว่าสมัครมาตรา สามสิบเก้า กับไม่สมัครมาตรา สามสิบเก้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมศึกษามาพอประมาณเนี่ย ผมยังไม่กล้าตอบคุณเลยว่าอันไหนดีกว่ากัน อันเนี้ยคุณให้ผมเปรียบเทียบ กับเรื่องที่ผมไม่มีความรู้เลย นั่นคือสิทธิ์ของสปสช ผมไม่กล้าเปรียบเทียบครับว่าอะไรดีกว่ากัน ดังนั้นผมให้ข้อมูลเฉพาะมาตรา สามสิบเก้า ก็แล้วกันนะครับ ถ้าคุณมาทางมาตรา สามสิบเก้า ความคุ้มครองเรื่องของการรักษาพยาบาลมีอย่างแน่นอนครับ และคุณสามารถที่จะเปลี่ยนสถานพยาบาลได้ทุกปี ถ้าคุณไม่พอใจสถานพยาบาลที่คุณใช้อยู่ แต่ถ้าหากว่าคุณไปอยู่บางจังหวัดที่มีสถานพยาบาลจำกัด คุณก็คงจะมีตัวเลือกได้ไม่เยอะ แต่ถ้าคุณอยู่ในจังหวัดที่มีโรงพยาบาลให้เปลี่ยนได้เยอะ อันนี้คุณก็เปลี่ยนสนุกเลยครับ ปีนี้ตรงนี้ไม่ดีก็เปลี่ยนไปที่ใหม่ได้จนกว่าจะเจอที่ที่ดีนะครับ หรือถ้าคุณใช้ในช่วงที่เป็นมาตรา สามสิบสาม อยู่แล้ว คุณก็สามารถใช้ต่อได้เลย ถ้าคุณพอใจในตอนที่เป็นมาตรา สามสิบสาม ผมเชื่อว่ามาตรา สามสิบเก้า ก็ต้องพอใจคุณเพราะสิทธิ์มันเหมือนกันกับตอนที่เป็นมาตรา สามสิบสาม ส่วนสปสชเนี่ยผมไม่รู้ว่าสิทธิ์ของเขาเป็นยังไงนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณเคยเป็นมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบสาม เนี่ยคุณพอใจไหมล่ะกับสิทธิ์เรื่องของการรักษาพยาบาล ถ้าคุณพอใจมาตรา สามสิบเก้า ก็ต้องพอใจคุณเพราะมันอันเดียวกันนะครับ ส่วนสปสช คุณอยากรู้คุณต้องไปหาผู้ที่มีความรู้ในเรื่องนี้ อธิบายให้คุณฟัง หรือคุณไปศึกษาค้นคว้าจากหลายๆแหล่งนะครับว่ามันตอบโจทย์ชีวิตคุณหรือไม่นะครับ คราวนี้ครับกลับมาที่มาตรา สามสิบเก้า ครับ อย่างแรกที่ได้ไปแน่นอนคือเรื่องของสิทธิการรักษาพยาบาลนะครับ คุณยังจะมีความคุ้มครองในกรณีตาย กรณีทุพพลภาพ กรณีคลอดบุตร ถ้าสมมุติว่ามีลูกอีกนะครับ ก็จะมีค่าคลอด แล้วก็จะมีสงเคราะห์บุตร ผมไล่ครบเรียงเนี่ย รวมเจ็บป่วยด้วยก็ ห้า กรณีแล้วนะครับ แล้วก็กรณีชราภาพ ก็จะมีการสะสมต่อไป แต่กรณีชราภาพเนี่ยนะครับ ถ้าตอนนี้คุณรับบำนาญอยู่ การที่คุณสมัครมาตรา สามสิบเก้า จะทำให้บำนาญของคุณถูกหยุดจ่ายครับ อันนี้คือข้อเสียนะครับ ถ้าสมัครมาตรา สามสิบเก้า บำนาญถูกหยุดจ่าย และข้อเสียข้อที่สองก็คือ คุณต้องเสียเงินทุกเดือน เดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท นี่คือข้อมูลคร่าวๆ เกี่ยวกับมาตรา สามสิบเก้า ถ้าสนใจ ไปศึกษาในคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำเอาไว้ได้นะครับส่วนเรื่องของสปสช.คุณต้องไปถามคนอื่นแล้วครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามและพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ